สวัสดีค่ะ วันนี้เจยมาตามมาชีสเค้กนะคะ ที่ร้านทาคุมิ แถวแถวโอเปร่าค่ะ โอ้ยหนาว เดี๋ยวไปหากันเลยค่ะ ชีสเค้กอยู่ที่ไหนเอ่ย นั่งรอรถเมล์กันไปค่ะ ดูค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีค่ะ เปลี่ยนสีเสร็จแล้วก็จะร่วงเลยค่ะ อากาศที่นี่ก็จะเงาๆค่ะที่ฝรั่งเศสนะคะ ต่อรถไฟกันค่ะ ออกจากรถไฟมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ticket ค่ะ รถไฟมาพอดีค่ะ เจจะไปตามหาชีสเค้กนะคะ ชีสเค้กญี่ปุ่นค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะโอเปร่าค่ะ ร้านขนมอยู่ไหนเอ่ย ไปตามหาชีสเค้กกันค่ะ ชีสเค้กญี่ปุ่นค่ะ เจออยากกินมากๆ เจอเห็นในเพจหนึ่งเขาออกมาค่ะ เจอก็เลยอยากกินค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดินทางไหนโอเค ตามไปเรื่อยๆกันค่ะ ปุ๊บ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 เขาบอกให้ไปตรงนี้ค่ะ อ้าว จะได้บ่เนาะเจเอ้ย เจเดิน GPS ก็บ่เป็นแผนที่ ไปกันค่ะ ลงบ่ลงเนาะ ถึงน้อยๆค่ะ เห็นแล้วค่ะ ทากุมิค่ะ ร้านขนมปังญี่ปุ่นนะคะ โอ้ my god เจก็ลงหน้าลงหลังด้วยค่ะ แผนที่กับแผนที่เถอะ <laughs> ไปกันค่ะ ไปดูร้านข้างในค่ะ ไปดูข้างในกันค่ะ เขียวแล้วก็ย่างค่ะ โอเค อยากกินก็ต้องจัดค่ะ ไก่ปันไดเจกันมาค่ะ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนอเวนิวเดอโลเปร่า
น่าค่ะถึงแล้วค่ะ ให้ไปใส่อีกเนาะ GPS ก็ได้ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ Bonjour คนญี่ปุ่นเขาทำอะไรค่ะ Japanese cheesecake ค่ะ นุ่ม ร้านเขาก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ขนมค่ะ เจยก็ได้2กล่องเดี๋ยวไปชิมกันค่ะ ไปแล้วค่ะ Merci beaucoup ค่ะ Au revoir พอแล้วค่ะ แล้วกลับไปกินบ้านค่ะ ไปดูว่ามันจะอร่อยสมคำล่ำลือไหมคะ หลงหน้าหลงหลังค่ะเจ้ยค่ะ ดูค่ะ ขนาดมีแผนที่เจ้ยก็ไปไม่เป็นค่ะ หากินข้าวค่ะ Korea เจปงอยู่นี่หมดเลยนะคะ เกาหลีญี่ปุ่นค่ะ กินร้านไหนดีเอ่ยมีแต่เต็มๆค่ะ ราเมงค่ะ บิบิมบับค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ฟังเสียงนะคะ เครื่องเคียงเหมือนเดิมค่ะ จะได้มา2กล่องนะคะ ชีสเค้กญี่ปุ่นค่ะ Cheesecake Japonais ค่ะ นี่นะคะ ตากุมิ yummy yummy จะเปิดกล่องกันเด้อจ้า มาดูหน้าตากันค่ะ ร้านก็จะห่อมาอย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ชีสเค้กค่ะ หรือขนมเค้กญี่ปุ่นนะคะ ที่มันจะนุ่มๆอะค่ะ เจ๊ก็ไม่เคยกินนะคะ มาลองดูกันค่ะ อันนี้ธรรมดานะคะ อันนี้ช็อกโกแลตค่ะ ชีสเค้กช็อกโกแลตค่ะ น่ากินค่ะ เดี๋ยวลองไปชิมกันค่ะ เด้งๆดึงๆค่ะ ดูค่ะ นิ่มเลยค่ะ เจ๊ว่าต้องละลายในปากมากๆค่ะ ดูค่ะ ว้าว มาชิมกันเลยค่ะ อร่อยค่ะ ละลายในปากหมดแล้วค่ะ ดูค่ะ ดูความนิ่มค่ะ ปังไม่ไหวค่ะ ค่ะ ต่อไปมาลองนะคะ ชีสเค้กช็อกโกแลตค่ะ มาดูค่ะ ขนมปังช็อกโกแลตค่ะ ดูค่ะ ละลายในปากไหมคะ ชิ้นใหญ่วางไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ อร่อยค่ะ นิ่มละลายในปากค่ะ
อร่อยคล้ายบัตเตอร์เค้กค่ะ
หอมนม แต่เจ้ยก็ไม่ได้ว่ามีกลิ่นชีสนะคะ แต่ก็หอมแต่นิ่มละลายในปากค่ะ ไอ้นิ่มนะนิ่มจริงๆค่ะดูค่ะ อร่อยค่ะ ไม่หวานมากๆค่ะ แต่เจ้ยว่า ธรรมดาอร่อยกว่าค่ะ อันนี้อร่อยกว่าค่ะ ซื้อนี้นะคะ อันนี้จะหอมหอมไข่ หอมนม หอมแบบแซ่บค่ะ อันนี้แซ่บค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ